พอยอดเขานะครับเขาจะงองอลงมางุ้มลงมาเพราะเป็นการขยายเซลล์ที่เร็วเกินไปนะครับ แทงยอดออกมาขนาดนี้นะครับแล้วทีนี้ผมมาฉีดโดนนะครับเขาจะเข้าเป็นใบเหลืองเลยนะครับ นะฮะ พวกนี้ฮะใบเขาจะเหลืองเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นโรคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับผมบ่าวโจ๊กตามฮอยเกษตรอีสานครับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับ การทดลองใช้จิบเบอรินนะครับในการยืดยอดทุเรียนนะครับคือผมไปเห็นการวิจัยนะครับของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับในการใช้จิ๊บตัวนี้นะครับยืด ยอดนะครับของลองกองนะครับผมก็เลยเอามาลองใช้กับทุเรียนลองดูนะครับคือเดี๋ยวผมให้ไปดูก่อนนะครับก่อนเดี๋ยวไปดูกันครับครับอันนี้คือสภาพต้นทุเรียนนะครับก่อนที่จะพ่นจิบเบอรินนะครับ ก็จะมีการแทงยอดอ่อนออกมานะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อมีเซลล์บางๆนะครับจะได้ใช้จิบเบอรินลองยืดดูนะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ครับต้นนี้ก็เช่นกันครับ ก่อนยืดนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ได้ ครับตอนนี้นะครับก็หลังจากยืดไปได้แล้วนะครับสามวันนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เอ่อจะ มีผลเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับหลังจากที่นะครับ ผมใช้ไปได้สามวันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผิดหูผิดตาจากที่เคยเกิดนะครับอย่างเงี้ย นะครับ ขึ้นมานะครับเขาแทงขึ้นมา ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ผมก็ยังไม่เคยนะครับใช้จิ๊บแต่ครั้งนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะการแตกยอดตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะไม่มีนะครับเนี่ย ตามลำต้นตามอะไรพวกนี้นะครับแต่เรากำจัดทีหลังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะไม่มีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับต้นนี้นะครับเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับเนี่ยต้นเนี้ย นะครับ เนี่ย ถามตากล้องก็ได้นะครับถามแฟนผมได้เลยนะครับว่า ทุเรียนผมไม่เคยไม่เคยมีการแทงยอด ตั้งตรงและยาวขนาดนี้มาก่อนนะครับในการ แทงยอดออกมานะครับในช่วง นี้นะครับนะฮะดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคในการใช้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมใช้ขนาดยังไงนะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ครับต้นนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับดูนะครับ เนี่ยแปลกตาออกไปเลยนะครับ แปลกตาออกไปเลยดูลักษณะยอดการแทงใบเพราะว่าทุเรียนของผมนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ดูแลนะครับก็เลย เวลาแทงยอดก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่การใช้จิ๊บครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้ดีเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีการใช้นะครับผมใช้เป็นจิบเบอริน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะใช้ช่วงที่แทงนะครับแทงยอดมีเยื่ออ่อนๆอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้พอแทงยอดอ่อนออกมานะครับ ก็ให้ทำการฉีดได้เลยนะครับผมฉีดช่วงเย็นนะครับประมาณห้าโมงเย็นผมก็ทำการฉีดอัตราส่วนในการใช้นะครับผมใช้จิบเบอรีน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าซีซี นะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับผมในการใช้ฉีดตรงนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าท่านผู้ชม สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น สิบ ซีซี นะครับอันนี้ผมใช้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับใช้แค่ ห้าซีซี นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับก็ใช้ใน ลักษณะที่เป็น หางปลาทูนะครับแทงยอดออกมาขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นใบเขียวๆนะครับไม่มีการแทงยอดนะครับพวกนี้จะทำปฏิกิริยาในผลวิจัยนะครับเขาจะทำปฏิกิริยากับยอดที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆนะครับเนี่ยอย่างลักษณะอย่างเงี้ยอย่างยืดในองุ่นก็เหมือนกันนะครับเขาจะจะไปยืดช่อดอกนะครับเพื่อที่จะขยายนะครับ ช่อดอกแล้วก็ผลนะครับในการขยายนั่นคือเขาเซลล์เขาจะค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ ยอดทุเรียนก็เหมือนกันนะครับแล้วก็จะใช้ ในลักษณะ ที่แทงยอดออกมานิดหน่อยอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำคลิปนะครับสเต็ปของผมนะครับ พอช่วงที่ จะเข้ารอบรอบใบของทุเรียนนะครับคือเป็นใบแก่ผมจะใช้นะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับคูณห้าที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดวันเจ็ดถึงสิบสี่วันนะครับก็จะแทงยอดออกมานะครับพอแทงยอดออกมาเราเห็นเป็นยอดอ่อนเสร็จผมพ่นเลยนะครับผมก็ใช้เป็นจิ๊บตัวนี้พ่นเลยพอพ่นเสร็จปุ๊บผมก็ลดน้ำด้วยการที่ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยทางดินนะครับตรงนี้นะครับผมใช้เป็น ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับรอบนี้นะครับใส่เป็นยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเพื่อให้เร่งแทงยอดออกมานะครับหลายๆส่วนประกอบกันนะครับก็ได้ออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับพอยอดเขานะครับเขาจะงองอลงมางุ้มๆลงมาเพราะเป็นการขยายเซลล์ที่เร็วเกินไปนะครับเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พอถือ เอ่อพอเขา อายุมากขึ้นนะครับตัวนี้เขาก็จะตั้งขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเป็นใบที่กลางแล้วนะครับเป็นใบอ่อนที่กลางแล้วผมไม่แนะนำนะครับจะถือว่าห้ามเลยก็ได้เดี๋ยวผมพามาดู พอดี หัวพ่นผมบังเอิญพ่นไปโดนนะครับ เนี่ยฮะเขาเป็นใบอ่อนแล้ว แล้วทีนี้ผมมาฉีดโดนนะครับ เขาจะเข้าเป็นใบเหลืองเลยนะครับ นะฮะ พวกนี้ฮะใบเขาจะเหลืองเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นโรคนะครับ นี่ฮะเป็นใบเหลืองเลยนะครับ ก็คือสรุป ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กับใบอ่อนนะครับสองต้นนี้ก็คือกำลังรักษาดูอาการกันอยู่นะครับ เพราะว่า น้ำนะครับ น้ำตัวนี้เข้ามาท่วมนะครับ อยู่ในที่ลุ่มก็ต้องทำใจนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ในช่วงทดลองเหมือนกันนะครับ ลองทดลองดูว่าจะใช้ได้ผลจริงหรือไม่นะครับ อาจจะมีผลนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อย แสงแดดไม่พอนะครับ การ drop ลงไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะได้เจอคลิปองุ่นหรือว่าคลิปทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ